พอเราหิวมันว่าไก่ล้างแล้วก็จริงแต่มีเชื้อโรค ต้องลวกน้ำร้อนก่อน ผมล้วนเลยครับพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต. ผมจะไม่มีอสม. ครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมเรียกผมเป็นอสม. นะครับ แล้วผมจะไม่มีอบต.
ไอ้ไรไม่รู้ มันเปลี่ยนซะแล้วกูเลย
ครับพี่น้องครับ นี่เทศบาลห้วยยอดไม่มีอบต. เพราะมี สต.
สต. ย่อมาจากอะไร
ส้มตอนครับ สต. ต้องอยู่กับ สวป.
ก็
ใส่น้ำปลา
ใส่ถุงน้อย
ใส่ใน สต. เปรี้ยวๆ เค็มๆ ครับ
ไอ้ไร อบต. ย่อมาจากอะไร
อบต. องค์การบริหารธนาคารเพื่อการเกษตร
มันไอ้ไร เมาแก่ตาย เมานัก
ผมดีใจที่พี่น้องชาวห้วยกอกเขายอดให้โอกาสผม พี่น้องชาวสี่แยกกันดารนอน ชาวนามันทุกท่าน พี่น้องชาวรัฐที่รอด ชาวห้วยดา พี่น้องชาวนาขาวและย่านตาโยง ผมรักทุกคน ไปถึงพี่น้องชาวทับเลียนและปะเตียนครับ
ไอ้ไรวะ
ผมรัก ผมจะจริง
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
ของใคร
ของมึงแหละ
ของกู
เออ ไปรับซะ
ถ้ากูยืมของมึงรับ
รถหยุดเลยบนถนน ป้าด่าจริง
ทำไมพี่เป็ดชอบด่าสามีอะคะ ใครมันที่อยากด่านักหนาเนาะกับผัว แต่ว่าได้ผัวดีมันเป็นศรีภรรยา ก็ได้ผัวบ้าๆ แล้วกูได้หมาดีกว่าได้ผัว ไม่แต่โยกก็ทำไม่ได้ เราวันๆ ไม่ได้นั่งไม่ได้นอน ผัวนอนบายไม่เคยช่วยได้
โบนังแกลำโพงจอกไทยได้เล่นนานชอบให้ก็แล้ว
กับเราไม่เคยพันแลแค่ยวน เปรตนี่ พาเรามาหลาดดอนนอกกลัวแวะเที่ยวโลตัสสักทีก็ไม่เคยพาเราไปเที่ยวเลย
โลตัสไหนอยู่หรอก
แค่หน้างานนั่นเมนนะ
ไปทำไรเต่าของหมูได้ ลูกโลตัส ใกล้ๆ ก็มันปืด
แหลงบ้าแต่พูดมันตีตายอะ ทำไมพี่ไปอคติเรื่องอะไรนักหนากับพี่พูนล่ะคะ ไม่ใช่อคตินะ แต่เกลียด เจ้าชู้แม่เอ้ยแม่ กับเราไม่ค่อยเข้าแก่แล้ว กูไม่รู้ว่าเจ้าชู้
ไม่รู้เจ้าชู้อะไร
ไม่ต้องมาแล้ว ตั้งแต่ได้กันมาไม่เคยได้ออกจากบ้านพร้อมกันเสีย
อ๋อแล้วอะ
อ๋อมาเรือ
วันเด็กแก๊สระเบิดในครัว
ยืนแปะอยู่ก็ตายออกนะ สันดานคนชายเหมือนกันเพะ
แกไม่ใช่โบหรอกจำเปลือแต่เราปารถยนต์ไปตึงจอดปั๊บ ยืนแรงกันเลยอาคารมันปลื้มมั้งกับรถคุณยืนแรงกันนู่นกันนี่เราแรงกันเด็กตอดแล้ว จอดได้ร้อยตอดรอแล้ว พอกูตกลงว่าเจ้าพ่อเจ้ามูเอิญไปตะครับว่าไปตึงแล่รอตอดแล้วไปไหนแล้วเพื่อเดียน ไปไหนแล้วตั้งเกรงแล้วเจ้ามันแล้ว จริงรถกูมาที่บ้านนำก้นนู่นเรียกกันตอนรอพ้นไงที่เลย รอยวิธีล้างโลกา ที่ใต้ได้กูติที่ จมปนชีวิตนะเนอะเนี่ยเจ้าคนคุณนี่จอมดีเลยของคน ป้ารถเครื่องไปจอมเลยว่าจอยรอรัวนี่ หมายแกปลารอให้ปลาเต็ดแกลบตึงบอล กล้ำเลยก็เลยใจแกใจรอมาที่โอ้ นี่จอมดีจังอะเลย กูไปซ่อมก่อนมึงแล้วนะ กูป้ารถไปกวานห้องเครื่องก่อน ไปตึงกวานเซ็ตเกรถมาตึงบ้าน ต่างอูโตมาบอกว่าคุณเมาเครื่องกันอยู่ที่ร้านเลย โบแลนมึงโบแลน รถไม้เครื่องเก้มาพลื้นแต่ก็มึงมาโตมาแสดงว่ากู ต่างคนต่างโบกัน
ทำไมต้องโม้กันด้วยอ่ะ
ไม่ยอมแพ้เนี่ยโบเปรตนี้ ไอ้ตองคนนึง นางวงเล่าจุงนี่จงบอกเพื่อนว่าเขาเคยย่อย เติบจริงหรือจองกองจัมโบ้เลยเพื่อนเอ้ย วันนี้มาเข้าห้องน้ำติดบ้านพอจักก็ยกเหี่ยวจริงจอกเอ็นก็กูมันตัก จอยโอ้ไม่จัดแต่มันได้ในเรื่องที่ว่ามันตักเพลเลย กูเหมือนในวันนี้ไม่ตีเหี่ยวไหนเลยลงไปเหี่ยวข้างคลอง พอจักก็ยกเหี่ยวปลาจอนตัวโลเห็นไก่กูบวนบุย มาตึงตัก ของไอ้โต้กับนักกว่าความไม่ยอมแพ้ ของมึงง่ายว่าจอนตัวโลโตเอ็นจอนตักมันนึกว่าเดือนมันอีกิน ไก่ไปได้เต่าใจเดือน เด็กกูเนี่ยปรับจริงเรื่องไก่กูยอมรับเลย คนเรานะแก้วนะมันจะแบบนู้นแบบนี้ละ มันจะแรงมาดวกนะจริงนะ ทำใจยังเบียร์คิดว่าล้านนี่ตาก็เอียดอย่างอาพับ จริง กูตีหม้อครั้งแรกอายุ18 ปี ป้าหม้อนวดป้าข้าวอ่องปิดไฟเรียบร้อยมันนอนเล่นไก่กูมันตามขึ้นคำกูร้องแล้วบานไปหาพอเลย มันตามเพื่อมันว่าปีกาปียังไม่ตัดใจดื้อที่กะ จามรองอยู่นะ ก็ไปได้เต่าใจดื้อร่วมโลกมันแล้วไม่ยอมพวงโลกเมา ปาด ไอ้จริงกูยอมรับจริง นี่ได้เมียเต็มโยโย่กันรอบกันทุกวันซอยมันเมียมันรับไม่ได้เลย อยู่กันไม่มีความสุขเลย
ที่บ้านเลยคะ
ครับ คือนั้นเมียว่าพี่โตฉันก็พูดตรงๆเลยตนไม่เคยทำให้ฉันมีความสุขเลยวันนี้เราตัดสินกันด้วยครั้งสุดท้าย นะตนทำเพื่อกันได้ไงฉันเอ่ยปากว่าพอ